ใครที่ได้โอบาเมยองไป ผมดีใจด้วยนะครับผมบอกตรงว่าไม่ใช่ใครที่จะได้ถ้าส่วนใหญ่นะคุณผู้ชมต้องอยู่ดิวิชั่น1ในซีซั่นที่แล้วหรือว่าติด top ล้านของโลกแค่นั้นถึงจะได้รับโอบาเมยองร่างนี้นะบอกตรงว่าโหดมากๆเลยนะครับผมยิ่งสมัย PES 2021 เนี่ยใครเคยเล่นน่าจะรู้ดีนะครับว่ามันเป็นตัวโกงอันตรายขนาดไหนนะคุณผู้ชมสมัยอ้ายอ่ะแค่นั้นแหละสมัย PES เนี่ยใครที่เล่นตั้งแต่ PES น่าจะรู้ดีนะครับว่านี่คือปีศาจในร่างคนเลยก็ว่าได้นะใครเจอใน rank ต้องแบบ ตัวสั่นนะครับใครเล่นอาจจะรู้ดีว่ามันเก่งขนาดไหนใครที่เล่น PES รายงานตัวคอมเมนต์หน่อยคุณผู้ชมแต่ถ้าเคยเล่น eFootball แบบ 2023 24 25 26 เนี่ยไม่เคยแบบทัน PES บอกตรงว่าพลาดจัดแค่นั้นแหละใครเจอใน rank สมัย PES นี่ต้องแบบมือสั่นอ่ะโอกาสการแพ้แบบสูงจัดอ่ะแค่นั้นแหละใครแบบเล่นจะน่าจะรู้จักดีนะครับผมแต่นี่ใน eFootball 2026 ก็ถือว่าแบบเรียกศรัทธาแบบสมัยอ้าย <laughs> สมัยอ้ายอะครับโอบาเมยองในตอนนี้แต่มันก็ยังมี speed ต้นกับ speed ที่มีความไวเป็น character ของเขาอยู่นะครับผมยังไงก็รอดูไส้ในนะครับว่าสูตรสไตล์การอัพที่ผมอัพมาแบบเนี้ยจะสุดขนาดไหนนะคุณผู้ชมจะเสริมเกี่ยวกับการยิงและการออกตัว speed ต้นซิกแซกอะผมอัพมาเป็น 11อะมันซึ่งมันจะ boost เกี่ยวกับการออกตัว speed ต้นน่าจะรู้ดีนะครับว่ามันจะไวขนาดไหนในไส้ในอะผมจะอัพ 10 0 4 11 9 4นะ10 0 4 11 94 นะครับผมคิสมาให้แล้วอย่างดีจะตันอยู่ที่ 101 นะแต่ถ้าใครใส่ที่ boost เนี่ยก็จะกลายเป็น 102 นะคุณผู้ชมที่ boost ที่ผมแนะนำมากที่สุดนั่นก็คือ striker นะครับผมอันนี้ผมสุ่มมาแม่ง ถามว่ามันได้ไหมมันก็ช่วยอยู่นะครับผมเกี่ยวกับการ speed ต้น balance stamina เนี่ยอันนี้ก็ใส่ไป 102 เหมือนกันแต่ striker นี่แหละซึ่งมันจะ combo กับที่อัพที่ผมให้ไปไงคุณผู้ชมใครเลือกได้แนะนำให้เลือก striker นะครับผมและดูเข้าพลังดิ ยิ่ง speed กับ speed ต้นน่ะนี่ขนาดตัวฟรีผมว่าแบบแค่นี้มันก็สุดแล้วเว้ยคุณผู้ชมตัวฟรีที่แบบเป็นของดีเลยก็ว่าได้ผมรับประกันนะครับผมใครที่แบบอยู่ดิวิชั่น1ในซีซั่นที่แล้วเนี่ยผมดีใจด้วยแค่นั้นแหละและดูสไตล์การเล่นเป็น goal poacher กองหน้าธรรมชาติด้วยนะครับเนี่ยเล่นปีกซ้ายก็ได้กองหน้าก็ดีแต่ผมแนะนำเล่นหน้าคู่เอาไว้กองหน้าทำชิ่งหรือว่า link up โยนให้โอบาเมยองนี่แหละยิ่งแบบเค้น speed ต้นหรือว่าการออกตัวของมันเนี่ยมันจะดึงศักยภาพแล้วมันจะโกงมากๆเลยนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูแล้วกันว่ามันจะสุดขนาดไหนในเกมนี้เล่นยังไงให้โกงน่ะดูเกมรุกมันสิครับ96สีเขียวเข้มการแบบหาช่องหาตำแหน่งตอบโจทย์แน่แต่การควบคุมบอลเลี้ยงบอลหรือว่าเลี้ยงบอลด้วยความเร็วต่ำอาจจะแบบแย่เลยก็ว่าได้นะคุณผู้ชมไปกับบอลอะไรบอลอาจจะแบบไม่ค่อยติดเท้าเพราะว่าเขาอาจจะตัวสูงป้า187เนี่ยเกือบ190เขาแบบ อาจจะแบบโยกเยกตัวสูงหน่อยนะครับผมมันก็เลยไปกับบอลแบบไม่ติดตีนนะฮะแต่นี่แบบค่าพลังแบบนี้ก็โอเคแล้วเว้ยสายฟรีอะเรามาดูการจบสกอร์นี่ 93 ยังเป็นสีเขียวเข้มอยู่นะครับผมที่ตัวเกมให้มาส่วนลูก curve ก็โอ้โหแม่ง 83 ห่างกัน 10 แต้มเกี่ยวกับการยิง ผมแนะนำถ้าระยะจ่อๆเนี่ยกดปั่นก็ได้โอกาสการเข้าสูง แต่ถ้าแบบระยะแบบว่าหน้ากรอบเนี่ยไม่หลอดม่วงก็กดยิงธรรมดาไปเลยโอกาสการเข้ามันจะสูงกว่านะครับผมแต่ส่วนมากก็ให้โอบาเมยองแทงให้มันหลุดแล้วแบบจี้ไปจ่อๆนะคุณผู้ชมแล้วกดปั่นแบบเท้าที่ถนัดนั่นแหละโอกาสการเข้าจะสูงมาก และดู speed กับ speed ต้นหาช่องดี แถมยังมีความไวอีกจบสกอร์คมแบบนี้ หาช่องดีมีความไวจบสกอร์คม ซึ่งโอบาเมยองเนี่ยเป็นสีเขียวเข้มหมดเลย คุณสมบัติหลักของกองหน้าตัวโอบาเมยังมันมีครบหมดเลยนะครับผมนี่ขนาดตัวฟรีได้แค่นี้ครับพลังแบบสูงๆแบบเนี้ยนั่นแหละก็สุดแล้วนะครับผมจำไว้สมัยอ้ายอะ ถ้าย้อนกลับไป pes นะนี่คือปีศาจเลยก็ว่าได้ก็เปรียบให้เหมือนสมัยนี้ก็คล้ายๆเดมเบเล่อ่ะคุณผู้ชม ส่วน kicking power ลูก jump ความแข็ง balance stamina เนี่ยถือว่า balance นะครับพอใช้ได้ไม่ได้ดีแล้วก็ไม่ได้แย่จนเกินไปนะคุณผู้ชมมันแค่ มีข้อดีคุณสมบัติหลักของกองหน้าเว้ยคุณผู้ชมนั่นก็คือการออกตัว speed ต้นแล้วก็การจบสกอร์คม ซึ่งโอบาเป็น 90 สีเขียวเข้มหมดเลย 3 อย่างนี้คุณสมบัติหลักของกองหน้า มันมีครบซึ่งเราก็ต้องเล่นนักเตะให้ฉลาดนะคุณผู้ชมมันจะโกงอย่างแน่ถ้าเราเล่นฉลาดนะแค่นั้นแหละ เรามาดู skill กันบ้างนะครับผมที่ตัวเกมให้มานะแม่ง ไม่มี double touch โคตรเสียดายเลยคุณผู้ชมแล้ว skill double touch เนี่ยมันหาสุ่มยากมากๆเลยนะครับเนี่ยโคตรเสียดายอ่ะแต่มี Acceleration Burst skill การกระชากว่ะคุณผู้ชม long range curler skill การปั่น skill chip snooping shot dipping shot skill การยิงไม่เยอะจัด first time shot outside ก็มี แต่เสียดายอ่ะไม่มี double touch นะคุณผู้ชมใครมีผมแนะนำให้ใส่ด้วยนะครับ double touch มันเป็น skill จำเป็นมากๆสำหรับกองหน้าหรือว่ากองกลางตัวรุกแนวรุกอ่ะ sole control ก็แนะนำให้ใส่นะฮะ one touch pass fighting spirit นะคุณผู้ชมแล้วก็ long range shooting long range shooting ก็ไม่มีนะแนะนำให้ใส่ด้วยนะครับ4 skill นี้ที่ผมพูดไปจำเป็นหมดเลยแค่นั้นแหละ ก็รอดูนะครับว่าสมัยอ้ายเนี่ย ถ้าสมัย pes อะโอบาเมยองยืนหนึ่งกินขาดด้วยแค่นั้นแหละแบบสูสีกับลูมินิเก้จัดแต่ eFootball 2026 ก็เรียกว่าสมัยอ้ายก็แล้วกันนะครับผม ใครที่เจอเนี่ยก็ดูไว้ว่าสมัยอ้ายจะพังงานหรือเปล่าในเกมนี้นะจะยิงให้คุณผู้ชมได้เห็นซักกี่ลูกและสุดสไตล์การอัพของ gnius เนี่ยจะของจริงขนาดไหนนะแล้วเราไปลุยกันได้เกม มาแล้วครับ
Asistencia en el estadio, lo que refleja la magnitud de este choque.
ผมดูชื่อผมด้วยโอบากองหน้าโนหนึ่งแค่นั้นแหละต้องรอดูนะครับว่าสุดสไตล์การอัพ
Posiciones perfectas para que nos regalen un auténtico partidazo.
gnius จะของจริงหรือเปล่านะคุณผู้ชม บอกตรงว่าโอบาเนี่ยไม่ใช่ว่าใครจะได้ก็ได้นะครับรหัสนี้
Uno de los estadios más reconocibles del fútbol por estas tierras.
ต้องอยู่แบบติด top ล้านหรือว่าดิวิ ชั่น1 การันตีได้แน่นอนในซีซั่นที่แล้วนะฮะ
Una fiesta de color y fútbol nos espera.
spin ขอลูกหัวหน่อย โอ้โห แม่งกูจะหยอดให้โอบา
Si alguno recién se está acomodando, les avisamos que esto ya está en marcha.
ตบให้โอบา ไอสัตว์อุตส่าห์ไม่ล้ำนะ
Busca un compañero.
อุตส่าห์ไม่ล้ำแล้วโอบา
Siguió atento a la jugada y la cortó justo a tiempo.
จ่อๆระยะเผาขนโอบาบอกมันง่ายเกินไปยังไม่อยากยิง
Muy bien por él.
เข้าอะไรที่มันง่ายโอบาไม่ชอบ
Una secuencia exquisita de toques veloces.
นี่แหละครับสมัยไอ้มันต้องแบบนี้แหละเฟก
Aubameyang.
ซัดโอ้ยสับขาหลอกก่อนซัดซ้ายอ่ะถือว่า ทักทายไปก่อน2ดอกนะคุณผู้ชม
Medio de altura interesante. Puede complicar por arriba.
ช็อตนี้ขอ อนุญาต เกียร์ลูกเปิด
Messi la juega corta.
เกียร์ลูกเปิดโอ้โหแม่งเตะอัดหน้า
Están presionando. Messi decide jugar en corto.
ขออนุญาตโยนไปขอบโอ้โหเป็นไงโอบาเมยอง อยู่ตรงนั้นพอดีอยู่ถูกที่ถูกเวลากันนั่นแหละ โอ้โห ความพยายามโอกาสการยิงครั้งที่3สุดท้ายก็เป็นประตูสักที
Un cabezazo preciso.
เอาแล้วเป็น ไงนับ
Qué bien llega esa pelota y qué bien pone la cabeza para desviar la trayectoria.
1ในนาทีที่ 12ว่ะคุณผู้ชมเอาแล้วส่งให้กันทำไมเนี่ย พวก ปาดไปโอบาใช้ความไวให้เป็น speed ให้เป็นประโยชน์ดิ speed อะไรวะ
Se encuentra en desventaja desde los primeros minutos.
ไวจัดไวจัด ไวจัดแล้วพลิก โอ้โหไอ สัตว์แต่ไม่มีความ
Empezaron con muy buen ritmo, pero todavía falta mucho.
แข็งแกร่ง มันไวนะคุณผู้ชมเห็น speed วัดตะกี้กองหน้ามันตามไม่ทันนะฮะ
Estuvo firme, sólida la defensa, pero ojo, que este es bravo, ¿eh?
แต่แบบความแข็งมันน้อยนิดนึง
Le gusta encarar.
จับสู้
Qué lío bárbaro se armó en el área, ¿eh?
ไอ สัตว์เนี่ยกูไม่ได้มีดับเฉยๆ
No pudieron concretar, pero la verdad
เสียดายจัดคือถ้าตะกี้มี ดับ ผมดับไปแล้วนะคุณผู้ชมแล้ว
es que podría haber pasado
อยากจะบอกว่า
cualquier cosa.
skill double touch ของเกมนี้แม่งสุ่มยากชิบหาย เลยกูแบบ
Gran corte justo a tiempo.
ให้กูเติมทุกแพ็คยังไม่พอยังแบบ skill double touch จำเป็นจะเป็นสุ่มยากให้ยากอีกเนาะ
Fabinho se anticipa e intercepta.
โอ้ดูดิบาง ตัวที่ผมรีวิวแม่งก็ไม่มีดับนะครับผมมันเหมือนแบบขาดอาวุธลับผมอะเหมือนขาดอวัยวะส่วน หนึ่งในร่างกาย
Atenta la defensa para cortar ese pase hueco.
ของผมไป อะถ้าไม่มีดับอะ
Si pasaba.
บอกตรงนะ ผมใช้มันเป็นแบบกิจประจำวันอะ double touch อะ
Vio el desmarque, atención.
แต่แม่งโอบาไม่มีใครไม่มีผมให้ใส่จริงๆนะคุณผู้ชมอันนี้ผม
Pase al hueco.
ไม่มีจริงๆไง
La agarró genial, aquí está.
บอกตรงแล้วใส่จะเก่งมากแม่ง speed มันสุดแล้วไง
Un solo gol hemos tenido hasta el momento en este triunfo parcial.
นี่แหละวัดไหมโอ้โหแม่งแทงไม่ดีว่ะ
1-0 el marcador.
คือแบบช่องแบบมีเป็นเยอะเป็นแย่มึงไปจ่ายติดเขาเนาะ
La juega profunda. Envío profundo a la carrera.
โล่งๆเลยเกียจะแทงอ่ะ
El arquero se queda con el balón.
ถ้าเราอยากให้คุณผู้ชมได้เห็นศักยภาพของมันแท้จริงเราต้อง link up ให้ได้เว้ยคุณผู้ชมเราจะได้รู้ว่า
Gullit.
speed มันดีขนาดไหนหรือว่าวัดแบบนี้เลยมาวัดปะล่ะวัดปะล่ะตามไม่ทันอ่ะ
Limpia con ese pase. Pura habilidad. Linda chance de gol, puede ser.
โอเคให้ไปก่อน โอ้
Saque de meta, dice el árbitro.
นี่นะครับการส่ง <laughs> รีวิวแบบ real ๆไอสัตว์ส่งแบบ ระยะแค่เนี้ยมึงยังแบบ แต่เอามา
Se recibe
กูถนัดเรื่องการยิงหรือว่าจบสกอร์ไงแค่นั้นแหละโอ้โหส่งไม่แดกแต่ยิงแม่งสุดจัดนับ2รุ่นแฮตทริกไปแล้ว นี่มันตัวฟรีจริงหรือเปล่าครับเนี่ยโอ้โหมาไปยังโนหนึ่งสมัย pes อ่ะแค่นั้นแหละสมัยอ้ายอ่ะรู้จักป่ะใครเคยเล่นตั้งแต่ pes มาจะรู้ดีนะครับผมส่วนใครเดี๋ยว ไอสัตว์จะโดน
Se abrió paso a pura habilidad.
Es el gol, sí, así va.
โอเคส่วนใครที่ไม่เคยเล่นตั้งแต่ pes มาเล่นของ eFootball 2024 23 24 25 26 เนี่ยบอกตรงว่าไม่ทันโอบาใครที่ทันแล้วจะรู้ว่าความน่ากลัวมันขนาดไหนอ่ะคุณผู้ชมสมัย pes ใครมีกองหน้าคือแบบขาสั่นอ่ะ <laughs> เอาง่ายๆเกือบกดยอมแพ้ใครมีโอบารหัส pes ในตอนนั้นนะสุ่มเจออ่ะอุ้ย
Le pega desde ahí.
เยี่ยมถือว่าดีนะครับคุณผู้ชมแบบนี้แหละคนดูชอบอาจจะไม่คุ้มผมแต่คุ้มคนดูแน่นอนแม่งสกอร์แม่งกลับมา 2-1 แบบนี้เกมมันจะเดือดขึ้นแน่นอน 100% น่ะเอาหน่อยเว้ยมารอดูรุ้นดูนะครับว่าสมัยแรกโอบาเมยองของเราจะกดแฮตทริกในเกมนี้ได้หรือเปล่านะ
Están muy cerca de empatar el partido.
ต่อให้ ไม่เอาดับมาด้วยนะเนี่ยแต่ถ้าใครไม่มีเดี๋ยวกูจะโดน2เท่า
¿Podrán lograrlo? Qué lindo ese pase.
แต่ถ้าใครแบบ กูจะโดน โอเค เฮ้ยต้อง link up ต้อง link up คุณผู้ชมได้การนายอยู่ไหน
Roberto Carlos.
ย้อนไป
Gran pase.
วัด โอเคฝ่ายตรงข้ามพลาดเอง
La juega por afuera. ¿Cuánto espacio dejaron?
ล็อกเข้าใน ล็อกเข้าในซัด ตูม เตะอัดกุลิต กุลิตมึงอีกแล้วเหรอ ตอนที่กูรีวิวลูนี่ไปมึงก็ดันมาชนลูนี่กูไม่ได้ทัดแล้วเกมนี้อ่ะ ฮะ อันนี้มึงหลุดหรือมึงออกเนี่ยพวกอ้าวโอเคโอ้เน็ตกูกากเองแม่งเป็นเดอะแฟตเลยชิบหาย ชิบโอเค ร้อนช่วยชีวิต
No más. Final de los 45 iniciales.
นี่แหละครับมีโอบาอยู่ในทีมครับโรสมันก็เลยช่วย
Se ha terminado el primer tiempo.
ชีวิตนะคุณผู้ชมแม่งไม่โดนเฉยแบบอุตส่าห์ แหลกควบคุม
Hemos visto un primer tiempo muy interesante, muy atrapante, con 3 goles
ไม่ได้แล้วไงแล้วฝ่ายตรงข้ามบุกมา พอดี โรสต่อจบครึ่งแรกไปเลย
y una ventaja mínima.
<laughs> ฝ่ายตรงข้าม เสียดายแย่
Veremos qué pasa en la segunda parte.
โอกาสมาแล้วแต่แบบโรสช่วยไว้อะ
Un partido abierto, con llegada en ambas áreas y un resultado apretado que refleja el desarrollo.
ครับแค่นั้นแหละ ยังไงก็รอ ดูครึ่งหลังนะคุณผู้ชมว่าโอบาเมยังจะแฮตทริกให้คุณผู้ชมได้เห็นได้หรือเปล่าในเกม
No me sorprendería ver más cambios
นี้นะเอาใจช่วยด้วยการกดไลค์ หน่อยเอาเลยเว้ยมาต่อกันในครึ่งที่2นะคุณผู้ชมฝ่ายตรงข้ามปักบุบ1ขีดมาเลยนะครับเนี่ย
en el marcador. Ya estamos disfrutando la segunda parte de este encuentro.
เอาหน่อยเอาหน่อยโอ บา ขออีกลูกหนึ่ง จะแฮตทริกแล้วพวกบอกตรงว่าเกม นี้คลิปนี้แม่งไม่มีใครยิงนอกจากนายเลยนะเว้ย
Llega justo para interceptar. Sí, excelente anticipo.
นี่แหละตัวฟรีที่แบบไม่ได้กันทุกคนนะคุณผู้ชมใครที่อยู่ดิวิชั่น1ได้แน่นอนนะฮะส่วนใครที่อยู่แบบ
Gullit.
D2 D3 อาจไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะแต่ใครติด1ในล้านน่ะได้แต่การันตี
Gullit.
D1 ได้แน่นอน 100% สัด
Messi, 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 Messi.
โอ้ ยเมสซี่ขอแบบ ลองส่องซะหน่อยแต่สุดท้ายก็ไม่เข้านี่ไงไม่คม
Brillante el arquero, espectacular. Qué instinto, qué ubicación,
เท่าโอบาไงพวก
qué... No me equivoco.
ไป
Y una ocasión desde la esquina para el rival.
สุดไปจังหวะนี้ เมสซี่ assist ปึกตึกไปคอกไปโอ้โหแม่งดูนี่ตัวเอ้า
El balón se pierde por línea de fondo.
เกือบ
Esto será saque de arco.
ทำไม มันไม่ตรงกรอบว่าถ้าตรงกรอบตะกี้ 3-1 แน่
Sí.
ต้องหาจังหวะ link up เว้ยคุณผู้ชม
¡Ay, qué pena! Lo cortaron justito. Era bueno el pase.
หาจังหวะ link up ให้คนดูก่อน
Messi, una gloria del fútbol.
เอากูจะส่งให้รายกา
Admirado por todos.
รกูสาโลกแม่งส่งผิดเกมนี้ชีวิตเปลี่ยนเลยดูดิ เอา
Dentro al arco.
โห แม่งเฟอร์ดินานด์ ผมพลาดแบบง่ายมากเลย
Sensacional el uno.
ว่ะใครเป็นบ้างคุณผู้
Tremendo arquero.
ชมผมรู้สึกเฟอร์ดินานด์เนี่ยไม่ค่อยเท่าไหร่วะหรือว่าแบบผม
Habilidades para atacar. El Santos tiene su segunda chance desde el córner.
คิดไปเองวะคุณผู้ชม แล้วเน็ตกูไม่ไหวละไอสัตว์เอ้ยเฟอร์ดินานด์กูจะกดเอ้ยไม่ใช่
Salir de la
<laughs> โอบาเมยองกูจะกดแฮตทริกเดี๋ยวพวกมึงอย่ามากากตอนนี้ดิเน็ตมึงอย่ากากเหมือนทีมบางทีมที่แพ้แมนยูไปดิ
Gran salvada del arquero. Increíble cómo llegó a esa
ไอหยอกเล่นนะครับผม ไปพวก
Dembélé está sintiendo el rigor de la marca.
ตบ
A algunos jugadores hay que marcarlos así, no queda otra.
ปาดนิดนึง ตบให้โอบา
Conlleva su riesgo, lógicamente,
โอบาไปอยู่หลังเขาแล้วเน็ตกูมันเป็นอะไรวะ
porque te expones a cometer faltas innecesarias.
เน็ตกูร้องกาบกาบหรือเปล่าวะเนี่ย
Bien interceptado. Estaba muy atento para cortar.
อุ้ย ลิงเอาไป
Pase largo al vacío.
โอบาพักออกสวยแล้วจังหวะจบ โอ้ยคือมันไม่เด้งเข้าประตูไปวะถ้าเด้งเข้าประตูไปเนี่ยมันจะแบบโคตรมหัศจรรย์โคตรสุดยอดผมน่าจะอึ้งแบบอึ้งโคตรโคตรอึ้งอ่ะคุณผู้ชม
Cuarto tiro de esquina para ellos.
เลยจังหวะสุดท้ายตลอดนะครับผมเห็นป่ะ link up ตะกี้คือหลุดเลยอ่ะโอกาสหลุดง่ายมากนะคุณผู้ชม speed ต้นมันไวไงโอบา
Quiere sorprender con el córner corto.
เฮ้ยโอบาไปยังจังหวะนี้ วน
Aubameyang.
วน กระชากกระชาก แฟกทีโอ้
Aubameyang.
ยไม่ผ่านนะกูมีดับนะ
Ninguno exótico en el 1 contra 1.
ถ้ามี ดับช็อตตะกี้คือแบบ
¿Qué hizo? ¿Dónde la perdió?
กินนิ่มอ่ะ
Rijkaard
ไป link up
tira un pelotazo largo.
ไม่ได้ ไปอยู่หลังเขาอีกกุลิต บาแฮตทริกได้ไหมขอเราบา
Mbappé que la maneja. ¡Qué pelota le puso! ¡Qué impacto!
โอเคขอโทษข้ามยังไงไม่ได้ซ้ำครับผม โอ้โหแล้วกูไม่ได้สวน
No, muy flojo el pase.
เนี่ยผมรีบเพราะว่าผมรีบแบบสวนให้โอบานะฮะ
Justito llega el corte.
<laughs> แล้วกูทำอะไร แล้ว กูทำอะไร
Ay, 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 ese pase.
จังหวะนี้ ยอน link up ไปอุ้ย โอ้
Santos está apretando en ataque, pero no sé si le va a alcanzar para llegar al empate.
หาช่องดีเกิน แล้วซัดโดติด
Ahí está, viene Aubameyang.
ไม่ได้เสียดาย link up มันหลุดเลยอ่ะ
Allí va interviniendo para cortar ese avance y tranquilizar.
คุณผู้ชมหาช่องดีจังวะ เอ้า กูแทงอะไรเนี่ยล้ามพวกแทงแรงๆหน่อยดิ
Sneijder.
คือผม อาจจะแบบรั่ว
Ese balón fue directo a las manos del arquero.
รีบนิดนึงนะคุณผู้ชมเพราะว่าผมอยากให้โอบามันกดแฮตทริกอ่ะก็เลยแบบส่งรีบๆนิดนึง
Buena chance para la contra.
ไม่ค่อยนิ่ง แต่ถ้าจังหวะนี้
Era lindo el pase al hueco, pero fue interceptado.
ครับผมไม่ได้รีวิวโอบา ผมไม่อยากให้มันแฮตทริกอ่ะผมแบบ เลือกที่จะนิ่งแล้วนะ
Recupera la pelota en su campo y corta el avance.
แต่นี้ผมรีบนิดนึงมันก็เลยแบบอาจจะรั่ว จังหวะนี้โอ บากูต้องแฮตทริกเวลาแม่งก็บีบเค้นกูเหลือเกิน
Balón largo por arriba. ¡Ay, qué flojito el pase!
กูขอละ2 นาทีสุดท้าย
Están a segundos de quedarse con un triunfo histórico.
ในเมื่อ นกหวีดมันยังไม่เป่า เราก็ยังมีโอกาสในเมื่อเวลามันยังไม่
El resultado no está arreglado,
หยด เราก็ยังมีโอกาส โอ้โห
ni mucho menos. Tienen que seguir atacando con intensidad en estos últimos minutos.
สปิน
Señoras, señores, amigos del fútbol, el árbitro marca el final del partido.
ไอ้สัตว์กู ไม่มี double touch ได้แค่นี้จริงๆคุณผู้ชมสุดท้ายเขาก็เป็น
Se ha terminado. Fue un partido trabado, disputado, repleto de emociones.
พระเอกขี่ม้าขาวเป็น MVP ในเกมนี้นะครับซัด2ลูกไม่แบ่งใครแต่
Ningún equipo se conformó con el empate
ถ้าใส่
y al final se definió
double touch ผมรับ ประกันเกมนี้
por un solo gol de diferencia.
โอบากดแฮตทริกแน่คุณผู้ชมมันมีช็อตที่ แบบ
Aubameyang fue el mejor del partido y no creo que alguien lo discuta.
น่าจะ แบบดับแล้วซัดแบบได้หลายลูกมากๆนะครับผมใครไม่มีนะ
Realmente jugó un partidazo.
ผมแนะนำให้ใส่ double touch ด้วยคุณผู้ชมถ้า
Y la Torre, ¿cómo viste el partido?
ใส่ดับเนี่ยเท่ากับพระเจ้าอ่ะแค่นั้นแหละโอบาเมยอง
Hacer un gol tempranero siempre es clave.
อ่ะย้ำว่าตัวฟรี
Eso fue exactamente lo que hizo este equipo.
ที่ไม่ใช่ ID ใครก็ ได้ที่จะได้นะครับผมต้อง
Y a partir de ahí nunca perdió el control.
อยู่ดิวิชั่น1 ในซีซั่นที่แล้วนะเราไปดูว่าตัว
El resultado es justo.
Tengan ustedes
เกมจะให้เท่า ไหร่เกี่ยวกับโอบาเมยองนะโอ้โห
muy buenas noches.
7.5 คือถ้ามีดับในเกมนี้ผมเชื่อมั่นว่าจะเป็น 8.5 แน่ และเขาจะกดแฮตทริกแน่คุณผู้ชมแต่ก็นั่นแหละครับ มันหายากมันไม่ได้หายากแล้วเว้ยมันออกยากสุ่มออกยากชิบหายวอนไปบอกตัวเกมโคนามิแม่งให้กูเกลือทุกแพ็คไม่พอยังแบบหา skill สุ่ม double touch แม่งยากอีกหาโคตรยากเลย สงบสติอารมณ์ก่อน คือแบบมันแบบเสียดายคุณผู้ชมมันไม่ได้เสียใจมันเสียดายนะเว้ยที่โอบาจะกดแฮตทริกให้คนดูจะเห็นได้แล้วหลายลูก มันมีหลายลูกมากที่ double touch ถ้าใส่ได้นะแล้วซัดแบบ ผมรับประกันถ้ามีดับใครมีใส่ให้โอบาด้วยคุณผู้ชมไม่งั้นคุณจะเสียดายเหมือนผมและจะหัวร้อนเหมือนผมที่แบบกดแฮตทริกไม่ได้จริงๆมันเก่งมากคุณผู้ชมคนดูน่าจะรู้ว่าเก่งขนาดไหนนี่ขนาดผมไม่มี double touch มันยังซัด2ลูกแบบไม่แบ่งใครอ่ะคุณผู้ชมใครที่ได้ในซีซั่นที่แล้วแบบผมดีใจด้วยใครที่อยู่ดิวิชั่น1ในซีซั่นที่แล้วถึงจะได้โอบาเมยองนะส่วนใครไม่ได้ก็อดแค่นั้นแหละบอกตรงไปว่าเป็นกองหน้าโนหนึ่งสมัย pes อ่ะใครเห็นก็เท่ากับแบบมือสั่นอ่ะตัวสั่นอ่ะไอ้นี่แม่งมีโอบาเมยองโอกาสแพ้คือสูงจัดนะแค่นั้นแหละใครเล่นแต่สมัย pes จะรู้ดีนะครับว่าโอบาเมยองเนี่ยสุดขนาดไหนมันแบบ speed ไวมากๆโยนแม่งสมัยนั้นจำได้เลยสมัย meta pes อ่ะใครก็ได้ที่แบบเป็นกองหลังหรือแบ็คหรือว่า DMF หรือว่ากองแบบเซนเตอร์หรือว่าแบ็คอ่ะโยนแบบสมัยนั้นมันมี meta โยนนะครับผมบอกตรงว่าถ้าโอบาเมยองหลุดแล้วเนี่ยเท่ากับจบใครที่เล่น pes 2021 น่าจะรู้ดีนะครับผมว่าโอบาเมยองเนี่ยมันสุดขนาดไหนนะก็ดูเอานะครับผมว่ามันเก่งหรือเปล่านะคุณผู้ชมเกือบกดแฮตทริกแล้วอ่ะผมพูดแล้วผมเสียดายเอาตรงนะไม่มี double touch กูพูดกี่ครั้งก็เสียดายทุกครั้งเลย เอามาปิดคลิปเถอะแม่งกูจะแบบ วิ กูต้องไปหาตัวแบบบูชายัญให้โอบาเมยองใส่ double touch ละแค่นั้นแหละก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์ subscribe กดแชร์และอย่าลืมกดกระดิ่งให้ช่องของผมด้วยแล้วเจอกันคลิปหน้า
Bitch, I wanna party like Chris Farley.